พี่น้องเอ้ย ว่าสิเกี่ยวข้าว จั่งใดพายุมาเข้า ฝนตกเปียกมอดยอดอยู่ จั่งใดล่ะสิกล้าเกี่ยวพี่น้อง สิมีหม่องตากบ่ แล้วเบิ่งแหน่ ฮอดมื้อฮือนี่มันสิได้เกี่ยวบ่ พายุมันสิไปยัง มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกอย่างบักแฮงหนึ่ง ฮวงข้าวเปียกฝนเบิดพี่น้อง โอ้ ข้อยละคิดยาก เป็นจั่งซี้ตลอดเลย เวลาสิเกี่ยวข้าวก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย ข้อยละใจวีใจวอน หาหม่องตากก็ยังยากอยู่ ได้ตากถนนดำนำเขาก็ไคแหน่เด้ แม่ใหญ่เก่งก็ตากแต่ท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะ ว่าสิลงเกี่ยวมื้ออื่นมื้อฮือนี่ จั่งใดล่ะว่าพายุเข้าวะนี่แหม มื้อเช้านี่ก็พอมื้อเช้านี่ ภาคเที่ยงภาคบ่ายอีก พี่น้องจ๋า ทางบ้านพี่น้องฝนตกแหน่บ่น้อ เม้นมาให้ฟังแหน่เด้อ ผู้ใดกำลังเกี่ยวข้าว ผู้ใดกำลังตากข้าว ว่าคันแม่นว่าเกี่ยวมื้อนี้ ทีแรกก็ว่าสิเกี่ยวมื้อนี้ คันแม่นว่าตัดสินใจเกี่ยวพี่น้องเอ้ย เปียกเลยล่ะ แล้วเบิ่งแหน่ สิเฮ็ดจั่งใดฮึ ปล่อยไปตามธรรมชาติติพี่น้อง เปียกก็ซ่างหัวมันเถาะเนาะ เปียกเฮาก็เอาผ้าคลุมเอา มันถึงเวลาที่สิเกี่ยวแล้วพี่น้องคะ หอมสยามแหม เหลียงสู่ไฮ่ล่ะพี่น้อง